นี่กินข้าว แล้วก็ อันนี้เป็นไง ทำเอง <laughs> ทำแล้วกินหลายๆวันเลย ทำเองค่ะ แกงเผ็ดกระดูกหมู ซื้อข้าวมันแพง อีนั่นมันขายหม้อนึงตั้งเกือบห้าร้อย ค่าส่งอีกรวมเป็นแปดร้อย นี่เราซื้อของมาทำเองตกประมาณพันสอง พันสอง ได้แกงทั้งหมด สิบถุง ตกถุงละร้อยยี่สิบ ดีกว่าไปซื้อเขากินแพง มันก็ไม่อร่อยด้วย นี่กระดูกหมูเราไปตุ๋นสมุนไพรจีน เดี๋ยววันเสาร์นี้จะทำก๋วยเตี๋ยวหลอดให้ดู ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดกิน สั่งเขาซื้อหมู หมูก็จับห้าโล หนังหมูสองโลเอ็นหมูสองโลเอ็นแก้ว หมูคั่วตับต้องไปสั่งร้านขายหมูไว้ไม่มันไม่มีของ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ ซอสผัดกะเพราสองขวดหนึ่งร้อยบาทกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ ซอสหมี่คุกสองขวดหนึ่งร้อยบาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ดกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ นายกคนนี้เสียไปแล้วไง ประสาทตาควายไง อร่อยมาก ทำเอง ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ อร่อยมาก แกงเผ็ดกระดูกหมู เครื่องแกงนี่สั่งจาก ติ๊กต็อก เลยแกงใต้ จะเล่าให้ฟัง เครื่องซักผ้าฉันเสีย ฉันโทรตามช่างมา ช่างของบริษัทเขาเลย มาถึงบอกเครื่องกูพังอย่างนู้นไม่ดีแม้กระทั่งตัวถังยังบอกไม่ดี เป็นพวกสิบแปดมงกุฎ ตอนแรกที่เราโทรไปนะ ยังไม่เป็นอะไรมากพอเราสแกน คิว อาร์ code ที่บนเครื่องไปให้มันนะ โอ้ต่อมาไอ้นู่นพังไอ้นี่พัง มันจะมันใช้รีโมทคอนโทรล มันนึกว่าเราไม่รู้ไม่มีความรู้นะ กูเลยบอกงั้นไม่ต้องซ่อมหรอก ถ้าซ่อมเจ็ดพันกว่ากูซื้อใหม่นะกูรำคาญ เดี๋ยวเครื่องนี้ให้ตากล้องไปใช้ แล้วให้มันไปซ่อมเอง เดี๋ยวนี้โลกมันน่ากลัวมีแต่คนเหี้ยๆคนที่แบบว่าไม่สุจริตขี้โกงอ่ะ แม้แต่ช่างก็ขี้โกง บริษัทซัมซุงอ่ะต้อง คัดช่างดีๆ มาร่วมงานอย่าให้ช่างขี้โกง ปล่อยให้ช่างขี้โกงมาบริการลูกค้ามันไม่ได้ เครื่องไม่ได้เป็นอะไรเลยมันพังหมดอีสัตว์ ซักผ้าของฉันคนเดียว ซื้อมาแค่ไม่กี่ปี เจ้าของบริษัทซัมซุงอ่ะต้อง อย่าให้ลูกน้องขี้โกง พนักงานของคุณเนี่ยขี้โกง เครื่องไม่เสียก็หลอกเราว่าเสียไม่เราเสียเงินเยอะๆ เนี่ยมันบอกถังซักยังยังจะพังแล้วกูโมโหเลยเพราะมันบอกถังซักไอ้ตรงที่เป็นระวางเสื้อผ้าตรงนั้นนะบอกยังจะพังเลยเนี่ยมันเคาะกูบอกบ้าแล้วเหรอ เครื่องนี้กูใช้คนเดียว แล้วกูซื้อมาเนี่ยยี่ห้ออื่นกูใช้สิบปียี่สิบปี ยี่ห้อนี้กูใช้ยังไม่กี่ปีเลย มันจะพังได้ไง พวกมึงใช้รีโมทคอนโทรลมาทำให้เครื่องมันพังเลย ซักของฉันคนเดียว <laughs> มันจะพังได้ไง เยี่ยมมาก ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ฉันเลยบอกมันบอกว่า กูเป็นทนายความนะกูไม่ใช่ป้าแก่ๆที่ไม่รู้อะไรแบบบ้านนอกนะ มันเคาะกระทั่งไอ้ตัวที่มันเป็นสแตนเลสแล้วระวางเสื้อผ้าในนั้นน่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เครื่องเลยมันยังใหม่เอี่ยมเลย มันบอกอันนี้ก็จะพังแล้วมันเคาะเนี่ยดูความเหี้ยของมันเนี่ย ผู้บริหาร ซัมซุงอ่ะ ต้องตรวจสอบพนักงานของคุณ พนักงานของคุณเนี่ยมีการทุจริต อืม โทรมาทำไมวะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียนสายคุณลีน่าครับ
ค่ะ